สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ วันนี้บรรยากาศดีดีนะคะโอ้โหก้อนเมฆสีขาวละมุนเลยนะคะ ลอยไปลอยมาทุกคนก็กินข้าวแล้วก็เตรียมพร้อมลุยงานนะคะ แม่ดาก็จะมาเก็บ เห็ดไปแกงก่อนนะคะ เอฟ ซี เห็ดเพาะที่แม่ดา เห็นไว้เราจะเก็บไปแกงนะคะนี่นี่นี่ เก็บไปแกงใส่ หนึ่ง อุ้ยกำลังขาวๆอยู่เลยนะคะสอง สามเราเก็บแต่ดอกใหญ่มันนะคะ ดอกเล็กเราไม่เอานะคะ เอาไปแกงใส่ผักสะอมเนาะ เราไปเก็บใส่ผักสะอม อุ้ย กำลังใหญ่ๆอยู่เลย เม็ดใหญ่ๆเม็ดโตๆ เอาสักหนึ่งกำมือ เอาสักหนึ่งกำมือก็พอนะคะ เอฟ ซี เราไม่ต้องเอาดอกเล็กมันเนาะเอาแต่ดอกใหญ่ๆมัน นี่นะคะเต็มอยู่เลยไปเดี๋ยวเด้มันได้แค่นี้ พอแกงแล้วค่ะไปแกงใส่ชะอม เอาผักขยาวให้ลุงช่างเนี่ยจ้า
ผักกาดยา
น้ำเถอะ น้ำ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 
ต้องกินซุปหน่อไม้ป้าดา
เออซุปหน่อไม้ป่น มาหาดูเห็ดเพาะตรงนี้นะคะปีที่ผ่านมานี่ออกเยอะมาก ตรงนี้แหละเห็ดเพาะที่มันปีที่ผ่านมาที่แม่ดาเก็บ เก็บตลอดทั้งปีนะ วันนี้มันออกไหมปีนี้ออกไหมนะคะ กำลังมองมองหาอยู่นะ เดี๋ยวไปส่องดูเห็ดป้าก่อนเนาะ เห็ดนางฟ้านะคะ นี่ค่ะได้เห็ดนางฟ้าหนึ่งกำมือนะคะ ไปแกงส่วนลุงช่างก็ทำงานรอทีมงานนะคะทีมงานกำลังกินข้าวอยู่เนาะ ลุงช่างก็เลยทำงานรอนะคะไปเราก็ไปแกง ช้อนตอกตะปูให้ลุงช่างก่อนนะ
มีงานทำอ่ะมาทำงานที่เราอ่ะ เราจะถ่ายคลิปมาถ่ายมาทำงานที่เนี่ย
ค่ะกินข้าวก่อนเนาะ
เสียมเสียม เสียมเสียมนู่นเสียมจกเสียมไปนี่ โอ้ทำคลิปเลย ทำงานอลังการงานสร้าง ไม่ได้ดาด้าไม่เสร็จนะนี่
โอ้ยเมียดีนั่นละ
โอ้ ไม่ได้ดาด้าไม่เสร็จนะนี่
สมุนเราสวยบ้านสวยขึ้นด้วยสมุน
โอ้ย มันมาเป็นผีปอบเป็นตรงหน้ามันเคยคืนวาบวาบวาบแสงไฟมาใช่ไหม
นะ
แสงไฟบูบวาบบูบวาบอยู่ให้หน้าอยู่แถวข้างหน้าน่ะ
ไปหาการแม่งแข้ง
เราว่ามันเฮ้อเห็นปะวาบบูบวาบเท่านั้นบาทนี่
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องป้าแตน Channel นะคะทุกคน
ยังวันพระซ้ำ
วันพระยังไปหาแม่งแข้งอยู่ลุง
ฮะเจ้าเจ้าเฮ็ดแฟนอยู่กลางให้หน้าพญาพลว่าพี่ปอบ
โอ้ยแสงไฟบูบวาบบูบวาบอยู่สามทุ่มกว่า
ไปหาการมาหุ้งมาจ้ะ
แม่ไปโอ้ยปอบวะบ่
ทุกคนวันนี้คงวันนี้คงจะเทคานบ่ลุงเทคานพร้อมเทพื้นพร้อมกันเลยบอก
แม่ เตรียมเงินจ่ายแล้วนะเดี๋ยวจะถามว่าเอาเงินไปทำอะไรเพราะว่าไม่มีเงินแล้ว
นี่คือไม่เทเต็มเต็มนี่เลยเป็นบอเทคานพร้อมเลยเป็นบอ
แม่
อ๋อ
เลยจ้า ระดับช่างพลอยู่แล้ว
อันนี้ว่า แต่งงานป้าดา นี่มันคือเนี่ยเป็น ที่เป่าอ่ะ
วาย
การแม่ง
กันกันจนดิ้นเบิดเว้ย วูบวาบวูบวาบอยู่ เฮ้ยประเทศคืออยู่ขนาดนั้น พี่โพเอ๋สังดำ บอกมาเลยเนาะเจ้าเนาะเดี๋ยวเถอะ เอาตลับเมนมาตลับเมนมา จ่าเอ็มตลับเมนมาจ่าเอ็มยาชีนางสุชาดา เอาตลับเมนมาหน่อย
โอ้ อันนี้ก็วันนี้แน่นอนเลยนะคะเท พื้นห้องครัวนะคะ ก็ ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เทพื้นฝั่งอิฐมาเลยก็ได้
นะ
เทพื้นฝั่งอิฐมาเลยบอก ทั้งเครื่องแล้วก็เท่า
เออใจเย็นๆคำนวณไปก่อนเดี๋ยวเราคำนวณใจเย็นๆนะจ๊ะทำใจเย็นๆจ้ะ
อ๋อ ง่ายตั้งช่วยเดียว
ใจเย็นๆนะจ๊ะ
อยากทำประตูตรงนี้มากเลยเนี่ยนี่จะเปิดประตูนะคะทุกคนตอนเนี้ยถ้าห้องตรงนี้มันเสร็จนะประตูตรงนี้เปิดออกเลยนะคะเปิดเปิดทะลุ น้ำมนต์บอกว่าแม่แม่ ย้ายห้องแล้วห้องนั้นจะเป็นห้องหมานะว่างั้น ห้องที่อยู่เดิมเป็นห้องหมาห้องเล่นกับหมาเขาบอกห้องเล่นกับหมา
โอ้บอกให้เปลี่ยนสุดแต่เศร้าๆคุณเนาะ เก้านาฬิกายังมาเสด็จอยู่ นั่นลีไล่แหละเช็ดซักผ้าอีก
จะว่าเด้อพี่ยังคำใสมาตากผ่านแล้วได้ผ่าเปียกข้ากะละมัง
พูด ไปกล้าไปเอื้อนใส่ผู้อื่นเนาะทำงานทำงานมาสันว่า
ว่าจะกินข้าวเช้าอยู่
โอ้ยกล้าไปบอกคนอื่นทำงานทำงานเนาะ
โอ้ยนี่แม่ดามีเสือเป็นของตัวเองตัวแม่ดาแฟมิลี่มาสั่นวะ ค่ะ
ได้แล้วเสื้อประจำทีม
คือกันแล้วก็พ่อพื้นเลย พ่อฟื้นกับพ่อฟื้นพ่อฟื้นชาแนลพ่อฟื้นยัง
อันนี้ก็สั่งสั่งสั่งทำพิเศษบอก
หมวดฟื้นเด้อโอ้เป็นภาษาอังกฤษ ค่ะ
สั่งที่ไหน
เอาลูกหมูมา
หมวดฟื้นเด้อเป็นภาษาอังกฤษ
ที่แยกนี่บอกเรามา
เอาลูกหมูมา
จ้าโอ้ยแต่ละคน
สกรีนเลยเนาะ
เอาลูกหมูมา
อ้าว
อ้าวอะไรอีก
อุ้ยเนาะเว้าได้มัน
อากระย่องเสื้องามเลย
ช่วยนี่เนาะ
ย่องเสือเงา
ย่องเสื้องาม
ลูกหมูกับบ่เอิญบ่ขานเนาะลูกหมูลูกหมูอยู่ก็ได้
เอาลูกหมูมันเป็นลูกมันบอกว่าเดี๋ยวเป็นมันหน่อยอยู่ เอิ้นพ่อหมูพ่อหมูเหรอแม่เหรอ
เฮ็ดผู้เดียวผู้เฒ่านี่ก็แล้วเลย
เดียวกันแล้วเหรอ ไม่หรอกไม่ใช่ป้า ไม่จริง มันไม่ช่องน้ำมันแค่ที่
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะทำ ห้องน้องโอมน้ำมนต์นะคะนี่
แล้วก็คนที่สอง
ก็จะได้เปิดประตูออกมาเนาะ
ว่างแล้วว่ะ
ตอนนี้ก็จะเทคานนะคะ เทคานเทพื้นนะคะ
ปวดแล้ว ห้องนั้นเหรอ ห้องนอนห้องนอน
นี่ค่ะ
ของไอ้น้องมันเห็นดีเห็นงานทำกันเลยแล้ว
จ่าก็แจ้งหูแจ้งตามากก็หาแต่กินข้าวจ่าก็ได้แล้วอุ้ย
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็
เมื่อยน้ำจ่าดิ
ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
เพราะว่าค่อยนึ่งพักกัน นึ่งพักตะเป๊ะเฮอลุง
พักยังพักจะเปียก
พักตะเป๊ะ
ผักตะเป้ผักขยาก็เก็บมาแล้วเด้อผักขยาก็ดี
ซื้อมาตลาด